ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาดูนะครับการต่อ Receiver กับบอร์ด control นะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดเครื่องนะครับนี่ครับบอร์ดของเรานะครับ ตอนนี้ผมต่อกับ Receiver นะครับลองบังคับนะครับไปหน้าไปหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ จะสังเกตว่าไฟนะครับ ไฟตรง Data นะครับตรงที่บอร์ดมันจะขึ้นนะครับ เวลาเราเลื่อนนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าถอยหลังนะครับจากชุด control นะครับ เห็นได้ว่านะไฟแสดงสถานะนะครับก็คือถ้าเราต่อมอเตอร์ก็สามารถ ใช้งานได้แล้วนะครับมอเตอร์หมุนแล้วครับหมุนตามที่เราบังคับแล้วนะครับ ตามที่ทิศทางที่เราบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปหน้าไปหลังนะครับ นี่ ตัวหมุนนะครับหมุน servo ก็หมุนตามนะครับ ชุดควบคุมก็ได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับผู้สนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับสวัสดีครับ